ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีทั้งสปป.ลาวแล้วก็คนไทยทั่วประเทศนะครับเนาะ แล้วก็ฝากถึงไอ้ ผู้พี่น้องคนอยู่ในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ว่าแกก็มาเก็บบรรยากาศจะมาแดงพี่น้อง พามาเบิ่งรถตัดครับ รถตัดอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศจะมาแดงครับพี่น้อง โอเคก็เลยพามาเบิ่งรถตัดครับ หลังจากที่กลับจากโรงงานมาครับเมื่อคืนนี้ครับ ไงครบที่ด้วยพี่น้องเลย เราเก๋ผ้าบงรถตักครับพี่น้องวันนี้ ง่ายครบที่พี่น้องเอ้ย แน่บ่เห็นยังเลยครับ บ่าวแกจนได้เรียนหนีมานี่ครับมันง่ายแห้งไหน ครับผมวันนี้บ่าวแกก็พามาเบิ่งรถตัดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ไปไสนะครับเนาะอยู่ในมารับจ้างคนตัดอ้อย ก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งแต่รถตัดนี่ครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับเนาะพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ จังได้บอกเก๋ก็พาเบิ่งแต่รถตัดแท้สบายซะ ครับกำลังกลับผมมาครับรถตัดครับ บ่าวอำนวยครับ คนขับรถตัด แล้วพี่น้องกำลังวนเข้ามาครับ ครับผม <coughs> เป็นหยังมันคือรถไถลากลูกปกติครับเพราะว่าถ้าเอารถไถลากลูกแล้วมันยังสิบ่ได้เปลืองน้ำมันแม่นะครับ ตัวแม่ยังสิบ่ได้เปลืองน้ำมันพี่น้อง ครับตอนนี้ลูกพ่วงของบ่าวแกก็เต็มนะครับกำลังดึงออกมาครับ กำลังดึงออกมา เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว บ่าวแกจะออกเหตุการณ์ง่ายๆก่อนนะครับพี่น้องเนาะแล้วเอาตัวแม่ไปตัดก่อนครับ เอาตัวแม่ไปตัดก่อนครับ ให้บ่าวแกก็จะขึ้นรถกันพี่น้องเลย โอเคครับพี่น้องใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเกียรติด้วยครับเด้อขอให้บ่าวเกียรติได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับแล้วมื้อหน้าแล้วบ่าวเกียรติจะพาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้กลางสายหมอกยามมื้อเช้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ